วันนี้ผมจะมารีวิว อาชีพใหม่ของผมรับจ้างส่งเพกาซัส คือต้องบอกว่าการส่งม้าเพกาซัสเนี่ยคนที่จะส่งได้เนี่ยต้องมีเลเวล50นะครับแล้วซึ่งเลเวล50เนี่ยมันได้ยากมากใน TikTok นะครับมันต้องเป็นสายเปย์มันต้องแบบสะสมคะแนนเยอะกว่าจะได้เลเวล50มานะครับทีเนี้ยเพื่อนๆหรือพี่ๆคนที่เขาเลเวลยังไม่ถึง50เนี่ย เขาก็เป็นแฟนคลับโค้ชหรือ VJ ห้องประจำเนี่ยเขาอยากจะมอบของขวัญพิเศษให้กับคนที่เขารักหรือชื่นชอบนะครับเขาก็เลยมาติดต่อให้ผมเนี่ยคุณอั๋นช่วยไปส่งม้าเพกาซัสให้กับน้องคนนี้หน่อยได้ไหมครับอันนี้คือผมมาตามคนที่จ้างงานผมมานะครับเขานัดผมไว้3 ทุ่มตรงทีนี้ผมก็จะบอกกับเจ้าของห้องว่าใครที่เป็นคนจ้างผมมา นี่ครับ นี่แล้วเราก็จะส่งไปปุ๊บ ว่าเราได้รับ จ้างงานให้นำของขวัญพิเศษมามอบให้กับเจ้าของห้องนี้นะครับเนี่ย3 2
พร้อมครับ
1
ทุกคน 3 2 1
นี่เราก็จะส่งเพกาซัสใช่ไหมครับก็จะเป็นของขวัญพิเศษแบบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็จะบันทึกหน้าจอไว้ให้คือมันเป็นความรู้สึก ที่พิเศษอะสมมติว่าผมชอบใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยผมอยากจะมอบของขวัญที่มันเป็นอันดับหนึ่งใน TikTok อะให้กับบุคคลคนเนี้ย เขาก็ต้องมาจ้างเรานะครับแล้วเราก็ทำตามหน้าที่ไปมอบของขวัญสุดพิเศษเนี่ยให้กับเจ้าของห้องนั้นๆเขาบอกตัวแรกเห็นไหมครับเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจมันคือความปลาบปลื้มใจของคนที่ได้รับนะครับ อย่างเงี้ยสมมติว่ามาจ้างผมส่งเพกาซัสเนี่ยผมก็จะทำคลิปแล้วก็ลงช่องให้นะครับเดี๋ยวเราจะมีทีมงานตัดต่อให้หมดเลยทีนี้มาเท้าความว่าทำไมผมถึงเกิดไอเดียรับจ้างส่งเพกาซัสนะครับมีพี่ผู้ชายท่านหนึ่งเนี่ยเขามาติดต่อผมบอกว่าอยากพบคุณอั๋นมากเลยครับพอดีเนี่ยผมอยากจะให้คุณอั๋นเนี่ยส่งเพกาซัสให้กับเจ้าของห้องนี้หน่อยครับไอเราก็งงเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเว้ยเฮ้ยตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรพี่เขาก็จ่ายเงินเรามาใช่ไหมเราก็โอเคครับพี่เดี๋ยวผมอาสาไปส่งให้ครับเสร็จปุ๊บผมก็ไปส่งให้ตามที่พี่เขาบอกนัดวันและเวลาเราก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยเนี่ยเราเล่น TikTok อะ เราหมดเงินไปเท่าไหร่แล้วกว่าเราจะได้เลเวล50เนี่ยเราเสียเงินไปเท่าไหร่มากมายมหาศาลเราก็ต้องใช้เลเวล50เนี่ยให้มันเป็นประโยชน์ในการหาเงินได้สร้างรายได้กลับมาหาเราได้บ้างนี่มันคืออีกหนึ่งธุรกิจที่สามารถทำได้นะครับผมก็เลยลองประกาศเลยในไลฟ์สดผมว่านี่ครับผมรับจ้างส่งเพกาซัสใคร อยากจะส่งเพกาซัสให้กับบุคคลสำคัญนะครับมาติดต่อผมได้เลยก็มีคนมาจ้างผมเต็มเลยทุกคน
มีคนมาจ้างคุณอันครับไปส่งห้องนี้ตัวหนึ่งครับคุณอันครับไปส่งห้องนี้2ตัวครับ
เฮ้ยมันกลายเป็นอาชีพเลยทุกคนแล้วมันมีคนมาจ้างผมจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่สร้างรายได้นะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจอยากจะจ้างเพกาซัสก็มาติดต่อผมได้เลยครับอั๋นโอกิ FC นะครับสวัสดีครับ